ก็ดูตูดว่ามีไหม นี่มื้อนี้เพิ่นมาปักหลักอยู่ข้างทาง ว้าย ตูดตูด หนังเบิดบ่มื้อนี้ โอ้ย ตาหน่ายเนาะ เอามาดากมาสามไม้ ดาก ดากจ้า
เอาลง ลงไป ลงไป
ยังส่ำนี่บ่
เออ ยังส่ำนี่ล่ะ
เฮ้ยเนาะ
เอาจักดาก
เอาสามดากก็ได้
เอาวนอีกวะ
บ่เป็นหยัง แซ่บๆเลยนะ
แซ่บเลยเห็นบ่
จัดไป
จัดไป
สามดาก
ว่าสิอุ่นให้อีกนะ สิว่าบ่สุกนะ
บ่เป็นหยัง สุกบ่คัน บ่ฮ้อนบ่เป็นหยัง ขอให้มันสุกก็พอ
เออ
จัดไป เอาโค้งหน่อยนะอันหนึ่ง
เป็นสี่ไม้นะคะ
เป็นสี่ โอเค นี่ล่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
เสียดายหนังเบิด
เอ้ย หนังกันมันบ่คู่กันเนาะ เขาเจ้าเอาบักหลายหนึ่งนี่วะ
แซ่บเนาะ ธรรมดาละ
มันก็ธรรมดาเนาะ ของแซ่บ
พึ่นเลยอะ
เอามาโลหนึ่งเลย ได้แล้วจ้า
ไม้ละ 10 บาท
สามไม้เนาะ
สามไม่ใช่ สี่ มันสิ
สี่บ่
เดี๋ยวขอให้อีก 10 บาท
เออ มา มา
ดากสามโค้งหนึ่งเป็นสี่โอเค
เออ สี่เนาะ
โอเค จ้า
กูก็คือจะกิน
แม่นบ่ ถือ เออ ดากสามโค้งหนึ่ง ถือแล้ว ถือแล้ว หนังหมดนะคะ แทะเลยค่ะ เอาข้าวเหนียวน้ำมันมากินไหม กินไหม อุ้ย ดู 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 นี่ โอ้ย แม่เพิ่นใส่ถุงห่อนก็ได้นี่ ปื๊ด อลังการงานสร้าง อ่ำ ชิมมัน ดาก ไม้ละ 10 บาท นี่ แกะของมัน ฉ่ำมาก นุ่ม ชิมมั้ง กินแล้วป่ะจ้า
แล้ว
กินแล้วเนาะ
กินมื้อเนี่ย
ฮะ
กินมื้อแล้วบัดนี้
โอ้ย เนาะ มื้อหยุดป่ะจ้า
นะ ติดเบ็ด ไปบ่ เอาหรอ เอามา
ย่านดำ เป็นไดย่านดำ อนามัยอยู่เด้อ
ครับ ผมเป็นอยู่
เออ อันนี้เป็นโครงนะ โครงไม้ละ10 บาทเหมือนกัน โอ้ยเฮียซะ มื้อนี้วันเสาร์ค่ะเพิ่นขายดีจริงๆขายดีทุกวันนั่นแหละแต่ว่าวันหมายถึงว่าวันเสาร์จะหมดไว เนื้อเยอะ หวานหวานเค็มๆ นุ่ม นัวมาก สามเศร้า โครงใหญ่มาก อันนี้คอมัน รสไม่จัดนะฮะหมายถึงว่ากินเล่นก็ได้ มันนัว
ยังเบิดแม่บ้านนี่ขออะไรล่ะ
ขอเขาหลายๆ
ขออะไรกินเบิดเด้อ กินเบิดบ่ได้เด้อ
เติมเขาได้ร้านนี้เติมเขาได้ตักขึ้นไปเลยดิ ห่อท่อนแล้วห่อมาเฮือน
ห่อบ่ได้
ไม่ได้
ห่อลงท้องอย่างเดียว
เออ หอม หอมพริกไทย นัว อย่างแบบกำลังดี เหลือแค่นั้นนะคะตอนนี้กี่โมงแล้วคุณแม่ บ่ายโมงเท่าไหร่
สอง
บ่ายสองคือเบอร์ละ
บ่ายสองสิบเอ็ด
จักถุงนึงเนาะ พิเศษเนาะ โอ้ไอ้ยูอ่ะ
ครับ
อิ่มหมดละครับ พอดีว่ะ เบอร์มัน นี่ เอียงกับว่าหัน อิ่มอยู่อ่ะ
อิ่มครับ
กินเมนูหยังกับว่าหัน
ผัดกะเพราไข่ดาว
ขอเขาหลายๆบ่
ครับ
ยายเพี้ยนเฮ็ดแซ่บบ่
แซ่บครับ
เบ้ย ยกนิ้วนี่ลูกค้าประจำพี่น้องนี่น้องบุ๋มมื้อนี้มาผู้เดียวปกติเอาเอิดกินมีเมนูหัวมื้อนี้ ฮะ โอ้มึงมาได้ใช่คัน มาแต่เฮือน โอ้แต่กูเห็นมึงกูเห็นมื้อวานด้วยเนาะ โอ้ เออว่ะกูนี่ว่ามื้อนี้ การันตีความแซ่บพี่น้อง ลูกค้าประจำ อร่อย แทะเพิ่นดิ เอา ได้อีกคำหนึ่ง เต็งเต็ง สุกอยู่ได้สุกอยู่ บ๊ายบาย